เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าสำหรับแอปพลิเคชัน Canva นะคะหรือเว็บไซต์ Canva เป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์นะคะที่ช่วยให้เรานะคะสามารถทำงานได้เกี่ยวกับการตกแต่งรูปภาพและคลิปวิดีโอนะคะได้อย่างง่ายดายนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมารู้จักเมนูพื้นฐานนะคะสำหรับการใช้แอปพลิเคชัน Canva ก่อนเลยนะคะ ในส่วนของเมนูนะคะเมนูต่างๆเนาะเข้าไปตั้งค่าสมัคร Account ID ใดๆตามปกติที่เราเคยทำในการลงทะเบียนแอปต่างๆได้เลยนะคะ ต่อมานะคะในหน้านี้ในส่วนของเมนูนะคะก็จะมีข้อมูลของเรานะคะ และก็จะมีความเป็นทีมงานนะคะเข้ามาด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็นะคะอันนี้ก็ถ้าสมมุติว่ามีคนไหนที่เป็นทีมแล้วแชร์นะคะ เป็นทีมของเราแชร์ผลงานนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ แต่ว่านะคะจะต้องเป็นในส่วนของCanva Pro นะคะก็คือแบบเสียตังค์นะ ทีนี้ไปตรงที่เชิญนะคะสมาชิกนะคะ เชิญสมาชิกตรงนี้นะคะจะเป็นระบบแบบ Affiliate นะคะ Affiliate ก็คือการแชร์ลิงก์นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีคนไหนนะคะเขาสมัครใช้งานแอปพลิเคชันนะคะ หรือเว็บไซต์ผ่านลิงก์ของเรานะคะ พอเรากดคัดลอกแล้วส่งให้เขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีค่าคอมมิชชั่น ถ้าสมมุติว่าปลายทางของเราหรือใครก็ตามนะคะที่สมัครผ่านลิงก์ของเรานะคะ เขาก็จะถ้าสมมุติว่าท่านนั้นนะคะเปิดใช้งาน Canva Pro นะคะ ทางเราเนี่ยนะคะตัวเราที่เป็นคนแชร์ลิงก์ออกไปเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือส่วนแบ่งการตลาดจาก Canva นะคะ แต่ต้องเป็นแบบ Pro นะคะ ทั้งคนที่เป็นคนแชร์ที่เป็นเราเองเนี่ยนะคะ รวมกับ คนที่ปลายทางที่เขาแชร์ไปแล้วเขาใช้เป็นแบบ Pro นะคะ ไปดูการสมัครแบบ Pro กันบ้างนะคะ เงื่อนไขการอัปเกรดท่าน Canva Pro นะคะ ก็จะมีช่วงทดลองใช้นะคะ 14 วันฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรายเดือนนะคะก็จะเป็น 229 บาทต่อเดือน หรือถ้าเป็นรายปีก็คือ 1,850 บาทต่อปีนะคะ ทั้งนี้สามารถที่จะหารหรือแชร์นะคะ ผู้ที่อยากจะมีส่วนร่วมในการใช้แอปพลิเคชัน Pro ได้เช่นเดียวกันนะคะ พอเรามาในส่วนของหน้าหลักนะคะ เราก็สามารถที่จะไปดูรายการด้านบนก่อนเลยนะคะ ในส่วนของรายการด้านบนไม่ว่าจะเป็นสำหรับคุณโซเชียลมีเดียนะคะ งานนำเสนอวิดีโอพิมพ์งานพิมพ์นะคะ การตลาดสำนักงานและอื่นๆนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ ว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้างนะ ถ้าเป็นโซเชียลมีเดียนะคะ ก็จะเป็นระบบของ เว็บไซต์ต่างๆนะคะ เป็นรูปภาพที่เราเอาไปตกแต่งใน Instagram นะคะ ใน Facebook นะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มหรือเทมเพลตนะคะ มากมายน่าสนใจสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ เราสามารถที่จะเข้าไปทำรายการตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะ ในส่วนของนำเสนอนะคะ งานนำเสนอก็มีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการนำเสนอผ่าน ลักษณะคอมพิวเตอร์ PowerPoint นะคะ หรือจะผ่านมือถือนะคะ เราสามารถที่จะ สร้างสรรค์ผลงานนะคะ โดยใช้โปรแกรมงานนำเสนอนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าท่านไหนที่เป็นครูนะคะ ช่วงนี้มีการสอนออนไลน์ หรือบางท่านนะคะ อยากจะเปิดคลาสสอนออนไลน์นะคะ ก็สามารถใช้เทมเพลตเหล่านี้นะคะ เป็นตัวช่วยให้แผนงานหรือให้งานของเรานะคะมีสีสันมากขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการทำคลิปวิดีโอนะคะ จะมีทั้งแบบคลิปวิดีโอที่เราไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ YouTube Facebook นะคะ หรือแม้แต่ระบบของมือถือนะคะ Instagram อย่างเงี้ย TikTok อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เทมเพลตเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในโปรแกรม Canva นะคะ ก็จะมีทั้งแบบที่เป็นฟรี และก็แบบเสียตังค์นะคะ ก็ลองดูดีๆนะคะว่ามีไอเทมตรงไหน เทมเพลตตรงไหนที่จะเป็นแบบเสียตังค์นะคะ ถ้าเราสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดใช้งานแบบโปรได้นะคะ ตัวที่เป็นแบบโปรนะคะ ก็จะมีลายน้ำที่เขียนว่า Canva อยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองศึกษาข้อมูลกันอีกทีนึงนะ ทีนี้ หน้าหลักนะคะก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของด้านบนก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลดูนะคะ ว่ามีรายการไหนที่เราอยากจะใช้งานหรือเปล่านะคะ ถ้าเราสมมุติไปดูเพิ่มเติมนะคะ ไปดูไล่ดูได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะไม่ว่าจะเป็นปกหนังสือนะคะ เว็บไซต์ปฏิทินนะไปดูงานปฏิทินซินะคะ ปฏิทินแบบนี้นะคะ เราก็สามารถปรับแก้นะคะให้เป็นแบบฉบับของตัวเราเองได้เช่นเดียวกันนะคะ เขาก็จะมี pattern ให้เราดูคร่าวๆนะคะ ถ้าเราสนใจ pattern ที่เขาทำการสร้างไว้ เราก็สามารถนำมาใช้นะคะได้เลยนะ ถ้าเป็นกรณีฟรีอันนี้ก็ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบโปรนะเราจะใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ก็คงจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แนะนำเมนูการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะคะว่าโซนของด้านบนนะคะ เราจะเลือกแพลตฟอร์ม จะไปตกแต่งรูปภาพเพื่อที่จะไปโพสต์ลงแพลตฟอร์มไหนนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นงานออกแบบที่เราเคยออกแบบไว้นะคะ เราสามารถที่จะปรับแก้ไขใส่ชื่ออะไรได้ตามใจชอบเราได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแนะนำในส่วนของ pattern คร่าวๆนะคะว่าแอปพลิเคชัน Canva มี pattern หรือ template อะไรให้เราได้ ให้มีลูกเล่นอะไรให้เราได้เข้ามาดูได้นะคะ ลองไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้และเข้าไปดูรายละเอียดนะคะว่าการใช้งานในแต่ละแพลตฟอร์มนะทำอะไรได้บ้างและเมนูต่างๆนะคะ อุปกรณ์นะคะ layer ต่างๆนะคะทำยังไงนะคะ เห็นดีมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ST Channel 246 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ